เรื่องต่อไปครับเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันบ้าง
อืม
ที่บางคนมีการชำระเบี้ยประกันเกินไป
อ๋อ ก่อนหน้าที่จะมีการประกาศใช้ใช่ไหม
ใช่
บางทีคนจ่าย
อืม
จ่ายก่อนฉันจ่ายก่อนเออ
จ่ายไปก่อนแล้วอืมแล้วก็พอที่ประชุมครม.เคาะมาว่า
ครับ
มีการลดหย่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะได้รับคืนย้อนหลังได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับเรื่องนี้ทางสำนักงานประกันสังคมก็ออกมาบอกว่าหลังจากที่ทางพระราชกฤษฎีกานะครับประกาศลดอัตราเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา
อืม อาครับ
สี่สิบ เหลือร้อยละ หกสิบเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา หก เดือนก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมหกสี่นะครับไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า และก็อีกงวดหนึ่งก็เป็น หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นะครับซึ่งทางเลือกที่หนึ่งเดิมทีเนี่ยผู้ประกันตนจ่ายเดือนละ เจ็ดสิบ บาท
ครับ
นะครับก็เหลือ สี่สิบสอง บาท
อืม
ทางเลือกที่สองจ่ายเดือนละร้อยก็จะเหลือ หกสิบ บาททางเลือกที่สามใครจ่าย สามร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับทีนี้ทางสำนักงานประกันสังคมเขาก็ได้จัดทำข้อมูลผู้ประกันตนตามมาตรา
ครับ
สี่สิบ ที่ได้จ่ายเกินไปนะครับมีอยู่ประมาณ
อืม
สาม ล้านกว่ารายเนี่ย
อืม
นะครับก็เป็นจำนวนเงินที่จะต้องคืนแต่ละแต่ละรายนะครับโดยเฉลี่ยทำให้เกิดความไม่สะดวกนะครับที่ผู้ประกันตนจะต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมนะครับก็สามารถยื่นคำขอได้นะครับทางไปรษณีย์โดยจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา
ครับ
สี่สิบ ที่มีการมาขอรับเงินคืนไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ารายนะครับทีนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการยกร่างระเบียบประกันสังคมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคืนเงินสมทบโดยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
นี่นะก็ง่ายขึ้นนะ
อืม
ก็จะได้คืนเงินสมทบให้เรียบร้อยนะครับคล่องตัวแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยได้กำหนดการโอนเงินนะครับผ่านบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยรอบแรกสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคมนะครับรอบที่สองช่วงกลางเดือนกันยายนนะก็มีสองรอบ
สอง รอบอืม
ถ้ามีข้อสงสัยนะครับท่านผู้ชมก็สอบถามไปที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
แหม ก็ถือว่าเอาไปช่วยซื้อนู่นซื้อนี่ได้นะ นะครับ
ใช่
ก็ถือว่าหลัก หลักร้อย แต่ก็โอเคนะ <chuckles> ได้อยู่
อืม แต่สิ่งที่คุ้มครองเยอะนะอ่าได้หลายกรณีอยู่นะครับ
อืมๆถูกต้อง แล้วขนาด เอ่อ ป่วยก็ ก็เบิกได้
อืม
นะ ของ ม. สี่สิบ นะ ถ้าใครจ่ายแบบ
ใช่ใช่
จ่ายแบบเต็มเลยอะนะ สูงสุดของเขาอะ ป่วยเบิกได้ ติดโควิดเนี่ย
อืม
พักรักษาตัวรู้สึกก็เบิกได้เหมือนกันนะ
ได้ได้ครับ
อุบัติเหตุก็ได้
อืม
เออ เนี่ยดูดิ
เพราะว่าช่วงโควิดเห็นหลายท่านนะก็ไปสมัครเป็นผู้ประกันตนม
นะครับ
สี่สิบ
อืม
อืมเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการใช้จ่ายในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆตรงนี้อืม
อืม ได้นะครับ ก็ยังเป็นเงินออมอีกทางหนึ่งด้วย
ครับ